องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เคยทรงตรัสเอาไว้ว่า เราก็เปรียบเสมือนจับเอาสัตว์หกชนิดมาผูกติดไว้กับหลัก มีงู จระเข้ นก สุนัขบ้าน สุนัขจิ้งจอก แล้วก็ลิง ใส่เชือกแล้วผูกพวกมันใส่กับหลักที่มั่นคง เมื่อสัตว์ทั้งหกชนิดนั้น ต่างฝ่ายต่างก็ดึงเชือกที่ผูกไว้กับหลักไปตามใจตามความต้องการของตน ในที่สุดมันก็จะลำบากและหมดแรง ต้องยืน ต้องนั่ง ต้องนอน อ่อนแรงอยู่กับต้นเสานั้นฉันใด เมื่อเราเจริญกายคตาสติให้มาก ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ก็จะไม่สามารถฉุดดึงเราไปให้ยินดียินหลาย ในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ได้ฉันนั้น